สวัสดีครับ นักท่องเที่ยวทุกๆ ท่าน ผมในนามของเจ้าของกิจการธุรกิจโรงแรมในจังหวัดเชียงรายแห่งหนึ่ง อยากจะขอระบายความในใจนิดนึงนะครับ ตามข่าวที่ทุกๆ ท่านได้ทราบแล้วว่า มีคนบางกลุ่มได้พยายามหลบหนีเข้าประเทศไทยของเรา โดยใช้ช่องทางตามธรรมชาติ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ก็มาเที่ยว มากิน มาใช้ชีวิตตามปกติ โดยไม่รู้จักการป้องกันอะไรเลย ทีนี้เนี่ย พอติดโควิดแล้ว คุณรู้ไหมครับ ว่าคุณแค่คนเดียวเนี่ย คุณทำให้อีกหลายๆ คน ทำให้หน่วยงานอีกหลายๆ อย่าง ทำให้เจ้าของกิจการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงแรม หรือว่าขนส่งต่างๆ เนี่ย ต้องหยุดชะงัก เพราะว่าเขาอะเตรียมการป้องกันไว้แล้ว เพราะเนี่ยคือไฮซีซั่น เขาต้องการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงนี้ แต่คุณทำให้อีกหลายๆ คนกำลังตกงาน คุณทำให้อีกหลายๆ คนกำลังจะไม่มีเงินไปฉลองปีใหม่กับที่บ้าน ความรับผิดชอบของคุณอยู่ที่ไหน ผมอยากถามหน่อย คุณอย่าคิดว่าคุณแค่คนเดียวไม่เป็นอะไร ใช่ ถ้าเกิดคุณแค่คนเดียวไม่มีใครเขาว่าคุณหรอกครับ แต่นี่คุณกลับใช้ชีวิตแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ใช้ชีวิตแบบสุขสบาย คุณกำลังทำให้อีกหลายๆ คนเดือดร้อน ทำให้อีกหลายๆ คนเนี่ย ไม่มีเงิน ไม่มีงาน เขาต้องเริ่มนับหนึ่งกันใหม่ ผมขออนุญาตฝากคลิปนี้ไปถึงบุคคลที่กำลังคิดจะเข้ามาประเทศไทย โดยที่ผิดกฎหมายนะครับ ขอร้องนะครับ อย่าเลยครับ คุณกำลังทำร้ายประเทศชาติ ทำร้ายคนอีกหลายๆ คน โดยที่เขาไม่รู้เรื่อง อยากจะวิงวอนนิดนึงนะครับ ถ้าอยากจะเข้ามาประเทศไทย ช่วยกรุณาเข้ามาอย่างถูกกฎหมาย เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ผมฝากแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ